ครั้งนี้ฉันต้องไม่วอกแวก
เกือบโดนผมแล้วเจ้านาย
เลิกบ่นซะและมาช่วยฉันจับมัน แค่เร็วขึ้นอีกนิด
จับฉันไม่ได้หรอก คนนกพรึบพรึบ
โอเลตโดนจับแล้วฉันต้องไปล่อโรมิโอจนกว่าเกโก้จะหยุดนาฬิกานั่น
แต่เจ้านายผมจับเธอได้แล้ว
บ่นอีกแล้วเหรอ ที่สำคัญคือเราทำให้แม่สมองนกช้าลง
จับฉันให้ได้สิโรมิโอ Super Cat Speed
เลิกกวนฉันสักทีฉันต้องทำให้เมืองช้าลงนะ แกอีกแล้ว แต่คนนี้แกทำฉันวอกแวกไม่ได้หรอก
Super Cat Jump ว้าว อ่ะ โอ้
สายไปแล้ว พีเจแมส ตอนนี้ฉันจะระเบิดเมืองทั้งเมืองเลย
แย่แล้ว
มันคือปาร์ตี้ทุกๆคน
โอ้
มาระเบิดกัน ซุปเปอร์เกโกมาสเตอร์อะไรอะ
เย้
สำเร็จแล้วเกโก้
ไปที่นั่นได้ยังไงแกช้านี่ฉันอาจจะช้าแต่พอไม่วอกแวกแล้วฉันก็มาถึงที่นี่ทันเวลา เขาคงรู้แล้วว่าเธอรู้สึกยังไง
เว้นแต่การเห็นเขาเสียใจไม่ได้ทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นเลยนึกว่ามันจะยุติธรรมซะอีก
แต่มันเป็นความผิดทั้งสองครั้ง
ใช่มันไม่ถูกเลย นายนินจาฉันขอโทษนะเราอาจซ่อมมันได้
ไม่เธอทำมันพังแล้วตอนนี้ฉันจะพังศิลปะของคนอื่นให้หมดเลย พอแล้วนินจาลีโน่
ฉันรู้นี่เป็นความผิดฉันแต่รูปปั้นเธอยังดูดีอยู่เลย
ใช่มันเหมือนนายมากๆเลยแบบไม่มีมือ
ใช่นายต้องใส่ใจกับมันมากๆถึงจะสวยอย่างนี้
ช่างมันเถอะตอนนี้มันมีประโยชน์แค่อย่างเดียวใช้ทำลายพิพิธภัณฑ์ดันให้ล้อมนินจาลีโน่
ไม่นินจาลิโน่อย่าทำแบบนั้น จับฉันไว้เกโก้
Super Gekko Muscle
นินจาลีโน่ทำให้รูปปั้นหนักขึ้นกว่านี้อีก
ฉันจัดการเอง
ไอ้ยะ
ฉันซ่อมมันได้ลูกปั้นของฉันพังแต่ฉันยังรักษางานศิลปะของคนอื่นกับของนายนินจาได้ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้ว ฉันจัดการนายนินจาเองเธอเข้าไปเก็บงานศิลปะข้างใน
Super Cat Speed
เฮ้ย เฮ้ยเธอจะทำอะไรกับมือของฉัน
นายจะให้ฉันยืมได้ไหมล่ะแบบว่าขอมือเธอหน่อยเข้าใจไหม
โอ้ ยะยะ เอ้า
รับไม่ไหวแล้วล่าหน้า Super Super Gekko Muscle
เอา
อ้าววิ่งวิ่ง
โอ้ คอนเสิร์ต ไม่
ว้าวนายชวน Super Gekko Camouflage ของฉันซะเพี้ยนเลย
อะไร
ไม่เป็นไรเก็กโก้ก็เป็นแฟนคลับนายนะ
ไง เจ้าจิ้งเหลนดิสโก้ นี่แหละที่ pop star อย่างฉันอยากให้มีอยู่ในโชว์มันจะช่วยการร้องของฉัน pop star pop star pop star เฮ้ยทุกคนไปไหนกันหมด โอ้ เร็วเข้านินจาลีโน่ไปลองอีกห้องกัน
ก็ยังชั่ว
ฉันขอโทษ ฉันไม่เคยกลัว แต่พอฉันคิดถึงการอยู่ต่อหน้าทุกคนในคอนเสิร์ตพรุ่งนี้
ไม่ต้องห่วงแคทบอยแต่เอาไงต่อ
คอนเสิร์ตคงต้องยกเลิก
เดี๋ยว ฉันได้ไอเดียแล้ว
ว้าวนี่เป็นฉันมากขึ้นเริ่มการแสดงได้
โอเค ถ้าฉันมัดเครื่องดนตรีกับปลายเชือกข้างนี้ โอเลตก็เอาปลายเชือกอีกข้างหนึ่งไปให้นายที่เพดานได้
เจ้าคามิเลียนฉันดึงมันขึ้นไปได้ด้วย Super Lift Strip
ฉันเป็นสุดยอด pop star
ไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาคิดว่าตัวเองเป็น pop star และจะเล่นคอนเสิร์ตที่ดีกว่านี้บนเวทีพรุ่งนี้
เราเหรอ บนเวทีเหรอ
มัดเครื่องดนตรีทั้งหมดหรือยัง
มัดแล้วล่ะ
งั้นฉันจะให้เก็กโก้ดึงขึ้นไป
โอ้โอ้ ฮะ แกช่วยฉันเหรอ ขอบใจนินจาลิโน่ตัวจิ๋วฉันน่าจะช่วยตอนที่แกอยากให้ช่วย เราควรช่วยเสมอเวลาที่มีใครเดือดร้อน โทษที ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้ว
ทีนี้ถ้าอยากจะให้ปล่อยพวกแกบอกมาว่าจะเข้ากองบัญชาการได้ยังไง
อะไรนะ ไม่มีทาง
ฮะ อะไรแกหลุดได้ยังไง
ถูกต้องแล้วนายนินจา และแกจะยึดกองบัญชาการไม่ได้เพราะมีแคทบอยคอยหยุดแก
โอ้แกนี่เองปล่อยเจ้าแมวพีเจออกมาใช่ไหม ไฮยะยะไฮยะ
Super Cat Jump
โอ้นินจาลิโน่หน้าโง่ฉันจะหยุดพวกพีเจเพสด้วยตัวเองแผ่นเหนียวหนึบแผ่นเหนียวหนึบแผ่นเหนียวหนึบ
ระวัง
ว้าว
โอ้ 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 อ้ายะ
โอ้หยุดช่วยมันเจ้านินจาลิโน่ตัวจิ๋วฮ่าไฮยะฮ่าฮ่า
Super Cat Speed จับได้แล้ว
ฮะ โอ้มันไม่ยุติธรรม เจ้าพวกพีเจแมสทำแผนฉันพังทุกที
แคทบอย นายทำอะไรนะ
ช่วยไง ฮีโร่ต้องช่วยทุกคนแม้แต่ในนินจา
โอ้คงถูกของแกนินจาลิโน่ตัวจิ๋วฉันควรพูดว่าขอบคุณเร็วเข้านินจาลิโน่
ฮะ คงต้องลากันแล้วสินะ อยู่ให้ห่างๆกองบัญชาการลุ้นนะเกิล
เมื่อไหร่ที่ประตูนั้นเปิดออกฉันก็จะเข้าไปและพวกแกอยู่ข้างนอก ถอยไปนะไม่งั้นฟรอซี่แฟลชเสร็จแน่ ฮะ
ชิว
ดีมากชีปะขาว
แคทบอย โอเลตมีชีปะขาวขัดประตูอยู่มันปิดไม่ได้กั้นประตูไว้จนกว่าฉันจะปิดมัน
อาฮ่า
อย่าใจร้อนลูน่าเกิลเอาวิงวิน
อาฮ่าการ์ตูนของแกอยู่กับฉันพีเจแพสดังนั้นถ้าแกไม่อยากให้มันเป็นอะไรไปแกอย่าพยายามอยู่ฉันดีกว่า
โอ้ลูน่าเกิลฮะ
โอ้แต่ใครขับไอ้นี่เนี่ย
ฉันเอง
ยิ้มมากิโก้
นายช่วยโอเลตแคทบอย
เจอกันลูน่าเกิล ชิวชิว รอนหาที่เองนะพีเจแพทบอกลาการ์ตูนที่มีค่าของแกได้เลย
ไม่ Super Cat Jump ว้าวว้าว
แย่แล้วเธอตัวหนักไปฉันจับไม่อยู่
ขอบใจเกโก้
ไม่เป็นไร มันแค่ฟลุกแต่ตอนนี้แกเปิดประตูทิ้งเอาไว้เสร็จฉันอีกแล้วพีเจแพท
เธอลืมใครไปคนหนึ่ง
ไปฉันออกไปจะขาจิ้งเหลน
ไม่จนกว่าฉันจะปิดประตูกองบัญชาการได้ ตอนนี้ฉันปล่อยเธอได้แล้ว
เย้
ไม่
ได้ละเก็กโก้
อะไร ไม่นั่นเค้กฉันนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่นายนินจาไม่ตามมาสงสัยเขาคงตัดใจแล้ว
แต่ว่าเธอเอาเค้กเก็กโก้ไปเสี่ยง
แต่ก็ได้มาแถมมีลูกโป่งอาจารย์แฟงด้วย
นายไม่ฟังเลยฉันจะจัดปาร์ตี้จิ้งเหลน
นายคิดแบบนั้นเหรอเกโก้นายต้องเห็นว่ามันจะเจ๋งแค่ไหน ฮะเค้กของอาจารย์แฟงที่น่าทึ่ง
ฉันอยากได้เค้กจิ้งเหลนจริงๆแต่ฉันติดกับเค้กที่ไร้ประโยชน์นี่ เว้นแต่แกอยากจะแลก
ไม่มีทาง
เฮ้ยใช่แลกเถอะ
ไม่เค้กอาจารย์แฟงเหรอ
ใช่เค้กนี้สุดยอดเลยนะ
นี่มันสุดยอดมากๆโดยเฉพาะถ้ากดตรงนี้
ฮะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอ้นี่ไม่ใช่เค้กธรรมดามันเป็นเค้กระเบิดวิปครีมเหนียวหนึบสุดๆ
เค้กระเบิดวิปครีมเหนียวหนึบเหรอ
ใช่พอไอซิ่งดอกสุดท้ายเปลี่ยนเป็นสีฟ้ามันจะระเบิดวิปครีมเต็มไปหมดและพอทุกคนพยายามเช็ดมันทุกคนจะติดกับความเหนียวของมันนี่เพื่อสั่งสอนที่แกพยายามทำลายงานฉัน
ถ้าทุกคนติดหนึบจะไม่มีใครมางานวันเกิดของเกโก้ได้
ฉันขอโทษเกโก้ทั้งหมดฉันผิดเองฉันอาจทำผิดพลาดก็จริงแต่ฉันมีไอเดียแล้ว
ได้เวลาเป็นฮีโร่
เย้
ได้เวลาเป่าเค้กซะแล้วสิ ฮะนั่นมันเสียงอะไรนะ
อย่าลืมนะใครเข้าก่อนคนนั้นชนะ
ฉันชนะ
โอ้ไอพวกพีเจมุดหัวทำอะไร เดี๋ยวนั่นมันเกมปาร์ตี้ใช่ไหมเนี่ย
เร็วเข้าอีกรอบหนึ่ง
ตราบใดที่เรายังร่วมมือกันอยู่ถึงเวลาเป็นฮีโร่แล้ว
ถ้าเต้นนี้โอเค แต่มันไม่ตลกถ้าไม่มีแคปบอยตัวจิ๋ว เฮ้ย ฉันน่าจะย่อพวกนินจาลิโน่ด้วย
หยุดเดี๋ยวนี้ นายไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องกดปุ่มไหน
นายก็ยกสายย่อส่วนไม่ไหว
ฉันยกไหว
ไม่ไหว
ฉันไหว
พวกนายหมดเวลาแล้ว
สงสัยยอดส่วนมาสวายร้าย
โย่ยตัวกระพือปีกนั่นเลย
จับเจ้าจิ้งเหลนด้วยนินจาลิโน่
ช่วยด้วย
เตรียมตัวโดนย่อส่วนได้พีเจแม็ก
ว้าว ว้าว เอาไอ
ว้าว <laughs> มีอะไรบางอย่างจะกระจี้ฉันอ่ะ
ทำอะไรน่ะ
<laughs>
เย้ วู้ฮู้ฉันตัวโตอีกแล้ว ว้าว ซุปเปอร์เกโก้บัสเซิล เย้
นินจาลิโน่เอาเครื่องย่อส่วนมา
โอเลตคุมเครื่องที
เสียดายที่เราไม่ทำท่านั้น
ฉันรู้เธอพูดถูกแคทบอยฉันก็วนเรื่องที่ทำผิดก่อนหน้านี้
แต่เราจะช่วยกัน
ฉันอายเกินไป
รู้อะไรไหมฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะเข้าใจท่าของเรา
เส้นมันพาดไปทั่วเลยสับสนมากเพราะงี้เราถึงต้องเพิ่มบางอย่างนี่
ฮะ
ตอนเราเข้าตำแหน่งเราจะให้สัญญาณจากนั้นเธอทำท่าล้อเกวียน
ฉันน่าจะบอกความจริงตั้งแต่แรกโรมิโอจะต้องคิดไม่ถึงแน่เลย
ตอนนี้ยังทัน
และมันต้องทันใช้ท่านี้แหละได้เวลาเป็นฮีโร่แล้ว
ซูเปอร์ทวินเต็มที่เลย โรมิโอวิลเตรียมบังเกิดได้ ลุย
เฮ้ยโรมิโอ
สายไปแล้วเจ้าหนูแมวเหมียว โลกเป็นของฉันแล้ว
ทางนี้โรมิโอ
เจ้าขาจิ้งเหลนมันจะง่ายกว่าถ้าพวกแกมาพร้อมกันจะได้ไม่ต้องอธิบายบ่อยแกมาช้าไป นี่พวกแกทำมืออะไรกันน่ะ
Flying Cartwheel ต้องเวลาเป๊ะ เราโผล่มาพร้อมกันหมดแล้วแผนแกจบแล้ว
แต่ฉันต้อง กลิ่นเหม็น
แคทบอย
เครื่องจักรของฉัน
ว้าว
โอ้ หุ่นยนต์หยุดแมวน้อยที่จะมาขวางทางได้เหรอเนี่ย <laughs> มัดพวกมันไว้
ไม่ต้องห่วงแฟลตฟลิปของฉันจะช่วยเธอเอง
แต่นั้นไม่ใช่ท่าซูเปอร์ฮีโร่สักหน่อยมันเป็นแค่การ์ตูน
Frosty Fresh Kick and Crash
เราลงหน่อยโอเลตได้เวลาเอาเธอไปรีไซเคิลแล้วโรบ็อต
ไม่ปล่อยฉันนะว้าว ไม่นะแฟลตฟลิปใช้ไม่ได้เลยโอ้โอ้
โอเลตเป็นอะไรหรือเปล่า
โอเคแต่ขอโทษนะฉันใช้ท่า Frosty Flash ทำไมนะฉันคือโอเลตและมีโออาจเอาหนังสือที่มีค่าที่สุดไปแล้วก็ได้
ฉันได้มันมาแล้วและใจไม่ช้ามันจะเต็มไปด้วยรูปของฉัน
แล้วตามพวกมันไปใช้แชทขาต้องตามทันแน่
โอเคและหนนี้ฉันจะใช้ท่าพลังนกฮูกของฉัน ถึงเวลาเป็นฮีโร่แล้ว
เธอจะเอาหนังสือเฟอร์ซี่เฟสไปทำไม
เอาไอ โอเคนกน้อยบอกฉันว่านายอยู่ นั่น
แชทคาลบ
เหมาะเจาะเลยนี่ไปอยู่หลังต้นไม้สองต้นแล้วแล้วดึงมันให้ตึงวางไว้ติดพื้นถ้าเราจะหยุดโรมีโอพวกเราจะต้องหยุดหุ่นยนต์ของเขาซะก่อน
ยังไงต่อเอาเล็ต
ทีนี้โอเลตผู้น่าทึ่งจะใช้พลังที่น่าทึ่งของเธอเองอย่างแรก Super Air Wing ตามด้วย RI ยูฮูดูสิโรมีโอนายยังไม่ได้หนังสือเล่มโปรดของฉันเลยนะ
อะไรเอามาโรบอท
นายจะต้องพยายามให้มากกว่านั้นนะ
แคทบอยการบินไอ้นั่นมันไม่ง่ายนะ
ฉันไม่สนแต่ฉันต้องตามไปคืนดีกับโอเลต
ว้าว
โอ้ ว้าว
เธอเราได้แค่ของฉัน
โอ้ โอ้ เออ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  ด้วยหนวดแมวของฉัน
โอ้ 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 โอ้แย่แล้วรีโมท ฮ่าเดี๋ยวฉันจะได้เทอโรเดคทิลคืนแถมจับแมวขี้ขลาดบางตัวได้ซะด้วยโอ้ โอ้ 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 แคทบอยฉันมาช่วยแล้วโอเล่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  ช่วยด้วย
แคทบอยทำอะไรนะ
ฉันติดอยู่ฉันไล่ตามเธอเพื่อให้แน่ใจว่าเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่แต่ตอนนี้โรมิโอได้คุมมันอีกแล้ว
เรายังเป็นเพื่อนกันสิโอ้ทั้งหมดฉันผิดเองฉันน่าจะยอมคืนดีกับเธอซะก่อน
โอ้ยแหละใครสน
ว้าวแคทบอย
เออ เออ เออเออ
ช่วยด้วยแคทบอย
แคทบอยช่วยด้วย
ไม่นะ
จบโฆษณาไปที่ต่อไปได้แล้ว
ฉันตามไนท์นินจากับช่วยโอเลตกับเกโก้พร้อมกันไม่ได้เขาหลอกฉัน โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้โอ้ โอ้ โอเลตพูดถูกโกรธไปไม่มีประโยชน์โดยเฉพาะการโกรธเธอกับเกโก้ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้วและทำใจให้เย็นเหมือนอาจารย์แฟง อุ๊ยผิดทาง <laughs>
ว้าว
ว้าวจิ้งเหลนกระโดด
ว้าวว้าว
ช่วยด้วยได้โปรดแคทบอย
แล้วเข้า
เร็วเข้าช่วยเราด้วยได้โปรด
แล้วเข้าแคทบอย
ไม่เป็นไรแค่เปลี่ยนเกียร์ Super Cat Speed แคทบอยใจเย็นเอาไว้และทำตามแผนเพื่อช่วยเพื่อนๆ
ว้าวระวัง
ไม่ต้องห่วงทุกคนแคทบอยมาแล้วและเขาใจเย็นด้วยเหมือนกับอาจารย์แฟง Super Cat Speed ว้าวป้ายสุดท้ายสำหรับผู้โดยสาร
ว้าวเมื่อกี้สุดยอดเลย
ขอบใจที่ช่วยเรานะ
ไม่เป็นไรและฉันขอโทษที่โกรธพวกนายก่อนหน้านี้ฉันไม่ได้เรื่องจริงๆ
ไม่เป็นไร
แคทบอยตัวจริงกลับมาแล้ว
ขอบใจทุกคนและฉันมีไอเดียบางทีถ้านายนินจากับพวกนินจาลีโน่โกรธก็คงเละเหมือนกันแล้วเข้าพีเจแม็ก
นั่นลูน่าเกิล
ลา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 
แล้วแคทบอยใช้กรงเล็บของอาวไกเดอร์จับไมโครโฟนทองคำ
กรงเล็บเหรอทำไงล่ะ
นั่นปุ่มนั้น
ลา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  เฮ้
เย้ ว้าว
ชิปะขาว โอ้มันโอเคไหม ลาลาลา พวกพีเจแพสทำไมโครโฟนของฉันเสียนี่เป็นความผิดแก
เสียเหรอ เป็นความผิดฉันเองไม่มีใครได้ดูเจเดนฮิวสตันอีกแล้ว
อย่าไปฟังเธอเธอไม่ควรนำไมโครโฟนนั่นไปตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่แต่ ฉันไม่น่าพูดจนเธอยอมให้ฉันขับเอาไกลเดอร์และฉันไม่ควรรับอะไรที่พวกนายให้ฉันด้วยฉันเสียใจที่ทำให้พวกนายแข่งกันเพื่อเอาบัตร
แต่เราพยายามให้นายเลือกระหว่างเราขอโทษทีโอเลต
ฉันเหมือนกันฉันไม่อยากไปถ้าเธอไปไม่ได้
ไม่เป็นไรทุกคนสิ่งที่สำคัญตอนนี้คือเอาไมโครโฟนคืนมาได้เวลาเป็นฮีโร่แล้วต่อให้มันพังแล้วไมโครโฟนนั่นก็ไม่ใช่ของเธอลูน่าเกิลเอาคืนมา
มันอาจจะพังแล้วแต่ก็ยังเป็นทองที่แวววับเป็นของฉันของฉันของฉัน
โอเลตพอเราจัดการชีปะขาวเอาไมโครโฟนจากลูน่าเกิล
ทางนี้ชีปะขาวจับฉันไม่ได้หรอก Super Gekko Camouflage
ตาฉัน Super Cat Speed โอเลตหยิบไมโครโฟนมาแล้ว
การพังตัวก็ดีเกโก้แต่เราทุกคนต้องอยู่ในเกโก้โมบิลมันถึงจะ work มันอยู่ไหน
ตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวฉันก็จะได้ไข่เน่ากองใหม่แล้ว PJE
ฉันไม่รู้นะว่าจะรับกลิ่นเหม็นได้อีกแค่ไหน
โรมิโอไม่ได้กลิ่นมันเพราะเขาอยู่ในแลบ
และฉันอยากให้เราอยู่ในเกโก้โมบิล
เร็วเข้าเกโก้พาเราไปเถอะ
แต่เราไม่ต้องใช้มันเพราะว่า
เกโก้เธอทำอะไรเนี่ยแย่แล้วไข่เหม็นของโรมิโอพร้อมแล้ว
ฉันคิดอะไรออกแล้ว
อะไรแล้วมันจะหยุดไข่เหม็นได้ยังไง
อย่างนี้ไง ไม่ต้องห่วงฉันจะเป่ากลิ่นเหม็นไปไกลๆด้วย Super Gekko Master Mega Warp
เป็นเป้าที่ perfect เหม็นได้เลย
อิว
หอมโอ้เกโก้รู้แล้วฉันยิ่งแย่กว่าอีก
เราต้องล้างตัวนายด้วย water jet จากเกโก้โมบิล
ไม่บอกเราหรอกว่ามันอยู่ไหนเธอไม่ได้ทำมันหายจริงๆหรอกใช่ไหม
ฉันรู้มันอยู่ไหนมันแค่ ฉันรู้ว่าจะหยุดโรมิโอได้ยังไง ถึงเวลาที่เขาต้องกังวลเรื่องหยิบไข่แล้วถ้าเจอไข่ไดโนเสาร์ยักษ์นี่เป็นไข่ที่ใหญ่ที่สุดที่เคยเห็นเลยเครื่องทำไข่เน่าทำให้มันเหม็นสุดๆได้
เกโก้หยุดโยนไข่นั่นไม่ได้นะ
ฉันจะไม่โยนหรอกแต่เขาจะถอยถ้าคิดว่าฉันจะโยน <laughs> อย่างนั้นเจ้าจิ้งเหลน perfect ฮะมันแมน ว้าว เนี่ยมันจะโอเคแล้วโอเลตเราได้ตัวเธอแล้ว
แคทบอย เก็กโก้ฉันขอโทษนะฉันแค่อยากให้พวกเธอเห็นว่าฉันเล่นบอลเก่งนะ
แต่เรื่องนั้นน่ะพวกเรารู้แล้วโอเลต
และเธอจะเก่งกว่าถ้าเธอส่งบอล
เธอพูดถูกเกมนี้เล่นเป็นทีมและเราก็เป็นทีมเดียวกันได้เวลาเป็นฮีโร่แล้วโอ้
เราต้องเอาโอเลตออกจากมูนบอลนี่
ต้องทำให้มันแตกด้วยอะไรที่แหลมๆแล้วก็ใหญ่ๆด้วย
ลองใช้เสาธงข้างนอกพิพิธภัณฑ์เป็นไงเก็กโก้แท็กกิ้งลูกบอลแคทบอยไปนำทางอยู่ข้างหน้า
อ๋อ พีเจแพทพวกนั้นอยู่ไหน
ทางนี้ซ้ายหน่อยระวังชนเสาไฟ
ฮะ อะฮะมูนบอลแกมานี่
ไม่
เฮ้ยทำไมเราช้าลงล่ะ
ลูน่าเกินเซอร์ลูน่าแมกเนตมันแรงเกินไป
โอ้ รู้แล้วเราต้องเล่นเป็นทีมไงเก็กโก้ใช้ super muscle แคทบอยใช้พลัง super speed และฉันใช้เอาวิงวิง
โอ้
yes เยี่ยมมากพีเจแมส
ไอของไร้ประโยชน์
ทีนี้ทำให้มูนบอลแตกเลยซูเปอร์เกโก้มาโซ่
กิ้งลูกบอลนี่ให้เหลือที่สุดเลยนะทีม
ได้
จะทำอะไรน่ะ
ไม่ไม่ไม่
ฉันเริ่มใช้ไปแล้ว
ไม่จริงสักหน่อยทุก ที่นายเด้งนายจะ ทำอะไรอยู่เจ้าแมวขี้ขลาดตาขาว
โอ้ โอ้
แคทบอยถ้าฉันใช้พวกโกโดเซอร์ฉันใช้มันหยุดโรมิโอได้
ไม่เกโก้ มีแต่ฉัน แคทบอย โอ้
ได้ ถ้านายไม่ให้ฉันใช้พวกโกโดเซอร์ฉันจะใช้ jetpack แทน
ไม่เกโก้ระวังนะ jetpack นั่นอันตรายมากนะ
เฮ้ ว้าวเฮ้ อา ว้าว ว้าว อย่าทำ jetpack ฉันพังนะเจ้ากิ้งก่างี่เง่า
แย่แล้วเกโก้อาจจะเจ็บตัวด้วยนะเนี่ยฉันน่าจะให้เขาใช้โพโกโดโซ
แคทบอยช่วยด้วย
ไม่ต้องห่วงโอเลตฉันจะช่วยเธอออกมา
ว้าวว้าว
ในที่สุด ซูเปอร์อาวิง โอ้ว้าว
อุ้ย ขอบใจโอเลต jetpack นั่นใช้ยากซะ
ระวัง
ฮะในที่สุดฉันก็ได้ jetpack ฉันจะได้เริ่มต้นการครองโลก โอเคฉันควรจะเริ่มด้วยสกายสลามสกุจี้หรือจะเป็นสกอตอาทอนโอ้เดี๋ยวฉันกะจะใช้สมิธโอวิฟฉันนี่สุดยอดจริงๆเราจะทำยังไงดี
ฉันมีไอเดียแล้ว